สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อนำความรู้นะครับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมรถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเอง มารับชมนะครับขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนหลอดไฟหรี่นะครับ ของรถจักรยานยนต์ Yamaha รุ่น เอ็น MAX นะฮะเป็น เอ็น MAX ตัวแรกนะครับ ไฟหรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ข้างขวานะครับนี่ข้างซ้ายนะครับนะ คันนี้ไฟหรี่ไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยลองเปิดดูนะครับ อ่าพี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจครับ อ่าไม่ติดนะครับอ่า เดี๋ยวพาไปดูด้านท้ายนะครับ อ่าส่วนด้านท้ายนะครับติดนะครับอ่าอันนี้คือหลอดไฟหรี่ แต่บางคนจะเรียกเป็นไฟท้ายก็ได้นะครับอ่าพี่ปุ้ยลองเบรกสิครับ อ่าอันนี้เบรกหน้าอ่าลองเบรกหลังสิครับ โอเคนะไฟหรี่หรือไฟท้ายติดไฟเบรกหน้าไฟเบรกหลังติด ก็มีปัญหาที่ไฟหรี่ อ่ะเรามารับชมกันครับว่าถ้าเราจะถอดเปลี่ยนหลอดไฟหรี่เนี่ยมันทำอย่างไร นะบางท่านอาจจะบอกว่าจะไปยากอะไร เอามือล้วงเข้าไปตรงนี้สินะครับ ขนาดครูข้อมือเล็กๆมือเล็กๆยังเข้าไปยากเลยนะครับนะฮะ อ่ะเราดูครับ ขั้นแรกเลยนะครับใช้ไขควงสี่แฉกนะครับ คลายสกรูยึดหน้ากากหรือชิวนะครับ นะจำนวนสี่ตัว นะแต่ถ้าของท่านใดใช้เป็นน็อตแต่งก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นะในคลิปนี้คือยังเป็นสกรูนะเป็นน็อตเดิมๆอยู่ ต้องระวังนะครับชิวตัวนี้ก็คงจะราคาหลายบาทอยู่นะครับ ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังด้วย อ่าแล้วเราก็เอาชิวไปวางในที่ที่สมควรจะวางนะครับ นี่นี่นี่วางบนยางเลยครับ
วางบนยางได้
ข้าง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  อ่า ข้างข้างชิวหลายบาท
ในบ้านถูกครับ แล้วก็มี หกเหลี่ยมอีกสามตัว
อ่า นะครับ ถัดจากนั้นนะครับใช้ประแจ L นะครับนะหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าหกเหลี่ยมนะครับ นะคลายสกรูหรือน็อตนะอีกจำนวนสามตัวก็จะมีตัวนี้นะครับหนึ่ง ด้านข้างสองแล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ เวลาถอดน็อตยึดหรือสกรูยึดก็ระวังน็อตร่วงลงไปในชุดสีนะครับ ถ้าร่วงไปแล้วมันต้องไปรื้อเยอะกว่าเดิมก็ระวังด้วย ถัดจากนั้นนะครับก็จะดึงชุดสีออก มันก็จะมีเขี้ยวล็อกนะครับก็ระมัดระวังนิดนึง
ข้างล่าง
โอเคนะครับ เอาไปหลบนู่นเลยข้างๆนู่นเลยครับ
เที่ยวล็อก สามตัว
นะครับ ก็พื้นที่ก็จะเปิดโล่งแบบนี้แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเอามือเนี่ย เข้าไปล้วงนะครับ เข้าไปล้วง
ข้างไหนก่อนก็ได้นะครับ
เอาข้างไหนก่อนก็ได้ครับ
ข้างนี้ข้างนี้
เพราะว่าสองข้างมันก็ล้วงเหมือนกันเนี่ยนะครับ อันนี้หลอดไฟหรี่ข้างขวาเห็นไหมฮะหลอดดำปีเลยนะครับ อ่าข้างซ้าย
ดึงออกก่อน
อ่ะดึงหลอดออกเลยก็ได้ นะหลอดไฟพวกนี้ราคาแค่หลอดละสิบกว่าบาทเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเองเราไปที่ร้านนะครับสมมุตินะเขาถอดเปลี่ยนสองหลอดเขาคิดร้อยหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำเองเราจะบอกว่าใช้เงินไม่ถึง สี่สิบบาทเลย
ครับ
นะครับ
นี่หลอดใหม่
ก็ หลอดใหม่เนี่ยที่อยู่ตรงกองยางนู่นน่ะ
จานหยิบออกมายังครับ
หยิบมาแล้วหยิบมาทั้งกล่องเลยหยิบมาทั้งกล่องเลย อ่าเดี๋ยวผมถือกล่องไว้ให้ นะครับ พี่ยุ้ยเลือกหลอดใสๆไปครับ อ่าโอเคครับอันนี้เป็นหลอดเสียบนะครับเราก็เสียบเข้าไป นะครับ เดี๋ยวเวลาเราจะใส่จริงๆนะครับเราจะต้องใช้ผ้าแห้งสะอาดเช็ดหลอดอีกทีหนึ่งนะครับ
ก่อนก่อนจะใส่คือ
อ่าใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราทดสอบนะลองเปิดสวิตช์กุญแจดู อ่านะครับหลอดนี้ก็ติดนะครับอ่าพี่ยุ้ยยกหลอดมานิดนึง
ตอนนี้ไม่เห็น
อ่าหลอดนี้ก็ติดนะครับสองหลอดติดสว่างเท่ากันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่หลอดเข้ากับตัวโคมมันนะครับเอาผ้าแห้งสะอาดมาเช็ดครับ เพราะว่าที่มือเรานะครับจะมีคราบไขมันคราบเหงื่อคราบน้ำมันอยู่นะครับ มันจะทำให้หลอดเนี่ยเป็นฝ้าแล้วเสียได้ง่าย ท่านที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่ก็จะเห็นนะไม่ยากเลยนะครับ มีเครื่องมือพื้นฐานทั่วๆไปเอาหลอดนี้ก่อนเช็ด ปิดซึ้งแจครับจะได้ไม่ร้อนครับ เช็ดหลอด
ใส่กลับเข้าไปที่เดิม
ใส่ขั้ว ตอนตอนใส่จะยากนิดนึง นะครับเพราะว่าใส่ให้ตรงขั้วแล้วต้องบิดนะครับพื้นที่มันจะแคบ ลองดึงนี่ครับหลุดเปล่าขั้ว
ไม่หลุดจ้ะ
อ่าไม่หลุดนะฮะข้างขวาไปแล้วนะครับ
อยู่ในล็อกมัน
ข้างซ้าย
ยังไม่เข้าเข้าดึงออกมาแล้ว โอเคสองข้าง
อ่านะครับใส่เข้านะฮะใส่หลอดเข้ากับโคมเสร็จลองเปิด นะ อ่าโอเคนะติดนะครับนี่นะครับ ติดนะครับอ่าปิดสวิตช์แจครับ หลังจากทดสอบแล้วว่าเปลี่ยนหลอดใหม่แล้วติดสองข้างสว่างเท่ากันก็เข้าสู่ขั้นตอนการประกอบครับ อ่าประกอบ อ่าตรงนี้นะครับจะมียางนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตวางหลอดไฟก่อนนะครับ อ่าตรงนี้จะมียางนะครับนี่ต้องระวังนะครับนี่นะ
เป็นน็อตอยู่ข้างใน
อ่าเป็นยางนะแล้วก็เป็นน็อตอยู่ในตัวนะครับระวังหายด้วย จะมีตัวกิ๊บนะครับตัวเมีย นะครับ เวลาประกอบก็ใจเย็นๆนะครับดูว่าหน้ากากตัวเนี้ยมันเข้าเขี้ยวกับแฟริ่งตัวข้างไหมนะครับ ตรวจสอบดูให้ดี นะถ้ามันตรงแล้วก็ค่อยกดค่อยค่อยดันนะครับ ตรงนี้ยังพอเข้าเลยครับเนี่ย
ต้อง ไล่ต้องไล่
อ้าวน็อตเตะน็อตเขากระจายอีก นะเหตุผลหนึ่งนะครับที่ศูนย์บริการจะไม่ให้ลูกค้าเข้าไปดูนะครับ ก็คือหนึ่งก็คือลูกค้าเข้าไปแล้วเกะกะไปวุ่นวายไปจุ้นจ้านไปถามนู่นถามนี่นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือนะครับช่างเขาจะได้รื้อได้งัดได้เต็มที่ นะเกิดชิ้นส่วนอะไรมันหักลูกค้าก็ไม่รู้นะครับ อ่าเขาก็มีเหตุผลของเขานะ อ่าพอเราใส่หน้ากากตัวนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็จะใส่นะครับสกรูหรือน็อตยึดตรงนี้สามตัวนะครับ ก็เช่นเดิมครับ นะก็ ครูก็จะให้พี่ปุ้ยเขาแต้มจระบีนะครับ แต้มจระบีแล้วก็ใส่ จำนวนสามตัวนะครับน็อตหรือสกรูหกเหลี่ยมตรงนี้ อ่าถ้าหลอดไฟนะครับพวกไฟสัญญาณต่างๆนะครับไม่ครบนะครับ ในรถมอเตอร์ไซค์ที่จดทะเบียนครบห้าปีแล้วนะครับเวลาไปตลตลอนะครับตลออาจจะไม่ให้ผ่านนะครับ เพราะว่าระบบไฟสัญญาณท่านติดไม่ครบ เพราะฉะนั้นถ้ารถของใครใช้เกินห้าปีแล้วนะครับก่อนไปตลอเพื่อจะไปเสียภาษีนะครับ ครูแนะนำให้ตรวจสอบ อุปกรณ์ไฟสัญญาณแต่ไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ นะแล้วตลอนะครับกฎหมายใหม่ก็จะต้องมีการวัด ความดังของท่อไอเสีย วัดค่า ซี โอ ถ้ารถกระบะก็มีการวัดค่าควันดำ นะครับ นั้นกฎหมายจะเข้มงวดขึ้นไปเรื่อยๆนั้นท่านใดปล่อยปละละเลยคิดว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับนะอนาคตจะลำบาก
อ๋อหายไปไหนตู้นี้
อะไร
น็อต เจอแล้ว นี่ใส่ชิวต่อไป
อ่ะโอเคครับทีนี้เราก็จะใส่ชิวหน้านะครับ ก็คงประมาณคลิปนี้ก็คงประมาณสักสิบนาทีนิดๆนะครับ นะครับ รถลูกค้านะครับถ้าเขาเพิ่งล้างเช็ดทำความสะอาดมาใหม่นะครับนะฮะ เวลาเราไปถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่นะครับมันจะเป็นคราบ คราบมือเราเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะส่งงานเนี่ยต้องเช็ดทำความสะอาดให้ลูกค้าด้วยนะครับ นะ บางร้านเข้าไปนะโอ้โหคราบลายมือนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ทิ้งร่องรอยเอาไว้ให้หน่วยพิสูจน์หลักฐานนี่ไปตามจับตัวได้ง่ายๆเลย พี่ปุ้ยไปอยู่ฝั่งนู้นดิว่าแสงมันสะท้อนอ่านี่นะครับอ่า
จับที่ฮอกกี้กับอะไร โอเค
บางยี่ห้อบางรุ่นนี่ชิวนี่ราคาหลายร้อยราคาเป็นพันเลยนะครับ ตัวชิวตัวนี้นะเวลาปฏิบัติงานระวังด้วยนะครับ อันนี้ครูก็ได้แค่เตือนนะครับว่าให้ระวังนะครับ นะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ ตัวอย่างนะครับ อันนี้อันนี้เรามันยังไม่ว่านะ เพราะงานยังไม่เสร็จเห็นไหมฮะเนี่ยมันจะมีรอยเป็นคราบเห็นไหมครับ
เนี่ยมีรอยจระบี
อันนี้เสร็จงานแล้วเราก็ต้องเอาผ้าชุบ น้ำนะครับ มาเช็ดให้ลูกค้าเขาด้วย นะถ้าเราทำดีนะครับ ลูกค้าเขาคง ไม่มาว่าอะไรเราหรอกนะครับ นะแล้วก็น็อตที่เราแต้มจระบีไปมันส่วนเกินเนี่ยก็ต้องเช็ดอย่าให้มีจระบีตกค้าง ขันให้แน่นนะ เดี๋ยววิ่งไป
นั่นครับ
สะเทือนน็อตคลายหลุด
ข้างในเป็นยางด้วย เช็คพอเรียบร้อยก่อน
เรียบร้อย
เช็คก่อน
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเช็ดครับโอเคนะทีนี้เราใส่ชิวนะฮะทีนี้ก่อนจะส่งงานนะครับก่อนจะเช็ดทำความสะอาดตรวจสอบครับเปิดสวิตช์แจอีกทีนึงครับ เพื่อจะดูว่าไฟหรี่ติดไหมโอเคนะติดสองข้างเป็นปกตินะครับข้างนี้แสงมันจะสว่างเลยดูไม่ค่อยนี่นะฮะ โอเค นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับลำดับขั้นตอนในการถอดเปลี่ยนหลอดไฟหรี่หน้ารถจักรยานยนต์ Yamaha เอ็น MAX นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ครูและพี่ปุ้ยนะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ก็หวังว่าท่านที่มีรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่นะครับ คงจะเอาความรู้ตรงเนี้ยไปใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟหรี่หน้ารถจักรยานยนต์ด้วยตัวของท่านเองได้นะครับหลอดไฟราคาแค่หลอดละสิบกว่าบาทเองนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบสวัสดีครับ